What do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say no. What do you mean? Hey, yeah. When you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? Mean, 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 mean?
ไอ้เหี้ยมันยิงฟรี ไอ้บาสล็อกให้พี่บาสล็อกให้พี่ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ บ้านอย่าไปบ้านโอนี้อย่าไปอยู่หลังบ้านโอนี้บ้านไอ้นี่มันยิงได้บ้านเสาอากาศมันยิงฟรี
มันอ้อมแล้วมันอ้อมแล้วเอาดิ
วีเอสมันอยู่หลังรถบรรทุกตัวนึง
ไอ้ออฟออฟหน้ารั้วมีหน้ารั้วออฟมี นี่กูกูจะข้ามมาดิวะกูต้องเล่นแล้วล่ะเดี๋ยวกูข้ามนะ
เอาไปเดี๋ยวไปไปไปพร้อมกันเลยพี่
เวทอยู่ไหนเวทอยู่ไหนเวทอยู่ไหน
หลังปั๊มพี่หลังปั๊มไม่หลังปั๊ม
หลังปั๊มไปไปบาสไปตรงนี้ตรงนี้มันจะยิงออฟล็อกให้พี่ออฟล็อกให้พี่ออฟล็อกให้พี่
บ้านโอนี่หน่อย โอ้โห นานๆน่าจะมีพี่เบลมั้ง
มีมี
ไอ้เพื่อนวิ่งเข้ามาก่อน
มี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 สามตัวมีสองตัวมีสองตัว เฮ้ยเข้าในบ้านเข้าในบ้านไอออฟเข้าในบ้านไอออฟเข้าไปในบ้านมันยิงมึงไม่ได้มันยิงมึงไม่ได้
สองชั้นมีตัว
สามตายใจเย็นพี่พี่ไปช่วยพี่ไปช่วย ใจเย็น
แตกสอง เจอกูยิงฟรีไอ้ควายกูรู้ กูว่าใครเฮีย เยอะเหรอดีออฟดี
แล้วมีปืนแล้วมี
บ้านของฉันอ้อมมากูดูตะเกียงอยู่
เฮ้ยแต่เลย ยัง ยิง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  ไม่แตกว่ะ ตายเลย
ไอ้เหี้ยไม่มีเขา
ตาย
ตายห่าไปดิเฮียไอ้ควาย
หลังมีหลังมีเพชร
เฮ้ยสองชั้นนะเว้ยจะถกจะอ้อมแล้ว
หลังมีเออ เฮ้ยพี่
สองตัวสองสามตัว
พี่บาสไปช่วยหลังพี่บาส พี่เพชรอ่ะเพชรทีเดียวอ่ะ
เอ้ยวี
เอามาดิ
วีเอสอยู่สองชั้นนะเว้ย
เพชรระวัง
วีเอสอยู่หลังบ้าน
เฮ้ยอย่าอย่าโถมอย่าโถมระวังระวังอย่าโถมอย่าโถม
มีไหมมีไหมหาหา
เอ้ย วีเอสอยู่หลังบ้าน
มีมีบ้านตู้เย็นบ้านตู้เย็นหมดเลยบ้านตู้เย็นหมดเลยที่เหลือ
บ้านตู้เย็นบ้านตู้เย็น
บ้านตู้เย็นหลังไหนลูก หลัง
ไปไปรถ
ข้างบ้านวันนี้ป่ะ ข้างบ้านวันนี้ใช่ไหม
แถวแถวลงจอดรถบ้านสองชั้นอ่ะ
โอ้โหโคตรเยอะเลย
โอ้ยกูยิงไม่ได้กูยิงไม่ได้ โอ้ยกูโดนกูโดน บ้านเอ้ยบ้านวันนี้บ้านวันนี้มึงโถมมาบ้านวันนี้โถมมาบ้านวันนี้กูโดนแล้วกูโดนแล้ว เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยไอ้ตรงนี้ช่วยออกมาช่วยหน่อยบาส
ยิงอยู่พี่
โอ้คุยเอ้ยแม่เป็ดเย็ดไก่
พี่บาสพี่บาสกลับพี่บาสถอยถอยถอย
เวียดมาเวียดมา
ไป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  ยิงให้ได้มั้งเว้ยยิงให้ได้มั้ง
แคมป์เลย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 
เฮ้ยมันอยู่หลังเลสเยอะนะ
เป็นคนใน stream เป็นชมสุดยอด
บอกแล้วเจอกูเล่น แท็กติกอย่างโหดครับ
แฟนเราเลยตอนนี้แฟนเราอ่ะ
เหลือสามคน
เอสเอสเอสเป็นสิบเป็นสิบดันมา